ก็สวัสดีนะตอนเช้าๆด้วยครับผม ตอนนี้ก็เวลาประมาณ8 โมงครับผม ออกหมายอีกแล้วครับ เดี๋ยวมาลองดูหมายนี้เนาะ หมายที่ผมแหวกไว้ครับ แหวกไว้3 วันแล้ว ไม่ได้มาดูครับ เดี๋ยววันนี้ลองมาดู เดี๋ยวลองยืนดูตรงนี้ก่อน น้ำออกแดงๆครับ โอ้น้ำมันขุ่นๆนะ นี่ครับช่องที่ผมแหวกไว้นะวันนั้นยิงสลิดแล้วสลิดมันเกาะ ผมก็เลยลงไปแหวกเลยครับ ก็เลยดึง ใบบัวขึ้นด้วยเลย ขึ้นตรงนู้นอีกครับสลิดไกลๆตรงใต้ใบบัวนู้นก็ขึ้นครับ ตรงนี้ก็ขึ้น 3-4 ตัวเลย อู้ขึ้นเยอะอยู่ มองไปเห็นหลายตัวอยู่ครับนั่นนะ ถัดไปก็เห็นอีก2มันจะมีปลาใหญ่มาขึ้นหรือเปล่า ขึ้นอยู่ใต้ใบบัวนู่น 3-4 ตัวเหมือนกัน แต่มันจะมีฝูงหนึ่งขึ้นอยู่ตรงนี้ครับ ใกล้ๆตรงนี้ ขึ้นใกล้ๆเมื่อนะผมเห็นไอ้ช่อนเลื้อยครับ ไหลไปนู่นครับ โดนหรือเปล่า โดนครับ ไอ้ช่อน สายวิ่งครับ ไอ้ช่อนเลื้อยเลยเมื่อกี้ ค่อยๆขึ้นมาเลย อุ๊ย ดิ้นหลุดหรือเปล่าวะ โอ้ยยังครับ ไม่รู้ลูกทะลุหรือเปล่านะ อุ้ย น่าจะทะลุครับ ไอ้ช่อนเนาะ เหมือนจะโดนกระดูกครับนั่นนะ อ้าว เข้าเงี้ยงนี่อีก โอ้ สงสัยต้องล่ามไว้ก่อนนะ <laughs> มันเข้าง่ามนี้ครับ ง่ามไม้นี่ ไอช่อนตัวสวยๆครับ นู่นเนาะ เดี๋ยวผมล่ามไว้ก่อน โอ๊ย ล่ามไว้ก่อนครับ โห ค่อยๆไหลเลยเนาะ ไหลออกจากตรงมุมตรงนี้ครับ ไหลออกไป เราไปหยุด ไม่รู้ในกล้องจะเห็นหรือเปล่า ช็อตเมื่อกี้ ได้ยิงสวยๆเลย เดี๋ยว เปลี่ยนกระบอกสายก่อนเนาะ หมานแล้วผมนะ เป้งแรกเนาะเป้งแรกก็โดนเลย เป็นสลิดเอ้ย เป็นปลาช่อนเนาะ ช่อนไซส์สวยๆ ปลานิลมันน่าขึ้นมากเลยนะแดดๆนี้ ไอ้ฝั่งนี้ไม่มาเลยครับ ปลานิลเนาะ เดี๋ยวจ้องช่องนี้แหละสลิดขึ้นเยอะมากเลย ตอนนี้ก็ยังเห็นอยู่นะ เห็นเป็นเงาลางๆอยู่ใต้น้ำครับสลิด ขึ้นยางลุ้นตัวใหม่ครับ ขึ้นมา3ตัวเลยสลิด ลองดูไหม มันไม่ยอมขึ้นข้างบนนะ มันหยุดอยู่ <laughs> ไม่ยอมขึ้นจิบ เห็นเป็นเงาหลืมๆ รอมันหน่อยเผื่อมันจะขึ้นนะ ทำท่าเหมือนจะขึ้น นะ 3-4 ตัวเลย พอยกปืนรอไม่ขึ้นนะ น้ำมันใสเนาะมันมองเห็นผมหรือเปล่า ทำท่าเหมือนจะขึ้นนะพอยกปืนใส่ ก็ไม่ยอมขึ้นข้างบนนะ นู้นครับไปขึ้นอยู่ไกลๆนู่น อยู่ตรงนี้ตัว ทำท่าโอ้มันหันหน้าให้ ไม่ยอมหันข้างด้วย มันหันหน้าให้ครับ ตัวสวยๆเลย นี่ไง โดน อย่าเกาะอย่าเกาะอย่าเกาะ อย่าเกาะอย่าเกาะ มาง่าย โอ้โห นะ ลูกฝังครับ ล่ามมันไว้ด้วยกันนั่นแหละ โอ้โหยิง2ลูกติด2ลูกเลย สลิดก็โดนเนาะเนี่ยสลิด กลางตัวเป๊ะครับ แต่ลูกติดอีกแล้ว โอ้ มาแล้ว หลุดครับ กระตุกทีเดียวลูกหลุดมาเลย ข้ามมา ดูตัวครับนะดูตัว นี่ โอ้โห ดูสลิดครับ ตัวสวยๆเลยตัวใหญ่ๆเลย เก็บครับผมเดี๋ยวเก็บก่อน โอ้วันนี้หมานครับนะยิง2ทีโดน2ตัวแล้วนะ ได้ยิงปลา2ทีก็โดน หมานวันนี้ เข้ากระเป๋าเรียบร้อย เดี๋ยวผมลงเอาปลาดีกว่าครับนะ เดี๋ยวลงเอาปลาแล้วเดี๋ยว เข้าไปข้างในดีกว่าครับ เดี๋ยวลงเอาปลาแล้วเข้าไปดูข้างในดีกว่า ข้างในมันมีห้างที่ทำไว้มันเป็นร่มเนาะ ตรงนั้นน่ะนั่งได้ยาวๆครับ แต่ตรงเนี้ยร้อนครับ เดี๋ยวลงดีกว่า เดี๋ยวลงไปเอาปลาครับผม2แต้มแล้วเนาะ เดินมาได้ยิง2ที2แต้มครับ ลงดีกว่า ร้อนเดี๋ยวโทรศัพท์มันจะตัด เรียบร้อยครับนะ เนี่ยตัวปลา น่าจะ 6-7 ขีดครับผม ไซส์สวยๆใหญ่กว่ากระบอกสายนิดหน่อยครับ แล้วเมื่อกี้ลงไป งมไปงมมาเจอลูกด้วยครับผมลูกเก่าๆเนาะลูกที่ยิงแล้วมันดึงขาดไว้ครับผม ลูกของผมนี่แหละ งมไปงมมาเจอเฉยเลยครับ นี่เนาะเจอลูกเก่าด้วย โอเค เดี๋ยวเข้าไปเจอกันข้างในครับผม นะ ดูเหมือนครึ้มๆเลยเนาะทั้งลมทั้งฝนเลยครับนะ ก็เลยเดินออกมาเนาะ ครับเดี๋ยวสรุปผลงานเลยครับ ได้2แต้มเนาะ ช่อนไซส์สวยๆครับ7 ขีด8 ขีดนี่แหละ6-7 ขีด แล้วก็สลิดตัวสวยๆครับฝากผลงานไว้ด้วยครับพี่ๆนะ ต้องเข้าบ้านแล้วเนาะ มามืดเลยครับ ทั้งลมทั้งฝนเลยครับ ฝนก็เริ่มลงเม็ดแล้วครับ ครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่ๆนะ ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ สวัสดีครับ